คืนวันนี้ ถ้าพี่นอน หนุน หมอนน้อย ใจจงคล้อย คิดถึงน้อง เจ้าของหมอน ร้อยแก้มนิ่ม ริมชะเนยที่เคยนอน หนาวหรือร้อน หมอนจงเอื้อ เอื้อการุณ สวัสดีค่ะ หมอดาเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี เก้า ที่จริงนะมันเป็น อี พี สิบแล้วแหละ พอดี อี พี ที่แปดนะมันเป็น อี พี เก้า แล้วก็ อี พี ชี้แจงเรื่องร่วมทุนน่ะ มันเป็น อี พี แปด ก็เลื่อนไปเลื่อนมา อี พี นี้ก็เป็น อี พี สิบ นะคะ แต่ว่า หมอก็จะลงเป็นว่า อี พี เก้า แล้วกันนะคะ เข้าใจกันนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็ จะจะเล่าเรื่องแปลกๆให้ฟังอ่ะนะ หมอดาพาคุยนะ <laughs> คือมีลูกค้าอยู่คนน่ะก็อยู่ทางพระรามสองอะค่ะ ทีนี้เขาก็นัดจะมาหาหมอที่บ้านใช่ไหมคะ เขาก็มา แต่เขาไม่ได้มาคนเดียวนะคราวนี้เขามีน้องสาวตามมาด้วย หมอก็เปิดแอร์รอเลยว่าเออเขามาตอนกลางวันนี่มันร้อนใช่ไหมหมอก็เปิดสิบเก้าองศาเลยเพื่อความเย็นเนี่ย พี่เขาก็เข้ามา น้องสาวก็ตามเข้ามาเสร็จแล้วเขาผงะผงะหน้าประตูอ่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ ทำท่าเหมือนจะถอยออกแล้วก็เข้ามาก็บอกหวัดดีหมอ หมอก็หวัดดีหมอ เขาก็บอกว่าหมอคะ เอ่อหนูไม่ได้ว่าหมอเป็นเอ่อพวกสัตว์เดรัจฉานอะไรนะคะ แต่หนูเห็นนะคะที่หัวหมอเป็นพญานาค หมอดาก็หัวเราะบอกไม่เป็นไรค่ะ ก็มีคนทักมาเยอะแยะละก็ไม่ว่าอะไร เขาก็เล่าว่า เขาโทรไปหาเจ้เนี่ย เจ้ที่คนคนป่วยจะมาหาหมอให้และให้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 จัดการช่วยเนี่ย เขาบอกว่าเจ้วันนี้ไปไหนเปล่าเขาบอกว่าอ๋อจะไปหาหมอดาเขาบอกงั้นพอพอเจ้เขาบอกว่าไปหาหมอดาเท่านั้นเขาเห็นพญานาคเลยเขาบอกเขาเห็นพญานาคเลย เขาเป็นคนนั่งสมาธิอยู่ซอยสายลมหลวงพ่อฤาษีลิงดำอะไรเนี่ยอ่า เขาบอกว่าเห็นพญานาคเนี่ยเขาก็อยากจะรู้ความจริงว่ามันจริงไหมเขาก็เลยบอกเดี๋ยวอ้วไปด้วยได้ไหมเขาก็ตามพี่สาวเขามาหมอก็ไม่ว่าอะไรก็รักษากันไปอะค่ะนะคะก็ มันเป็นอะไรที่แปลกๆแล้วก็ มีอยู่คราวหนึ่งอ่ะหมอไปรักษาคนทาง บางกลางอะค่ะ หมอพ่นใช่ไหมคนนี้เขามาจากทาง ทางนู้นทางบางบัวทองอ่ะเขามาทำที่บ้านญาติเขาหมอทำเสร็จหมอก็ต้องไปบางพลัดไง ใช่ไหมคะ ไปบางพลัดทีนี้หมอก็คนคนที่เขามาพ่นอ่ะเขาก็พาหมอมาส่งหน้าวัดประสาท เพื่อที่จะมาต่อแท็กซี่ฮะต่อแท็กซี่ที่จะไปบางพลัดก็จะอ้อมไปทางพระรามห้าใช่ไหมหมอก็รอรอรถแท็กซี่อยู่ฝั่งฝั่งวัดประสาท ก็มีรถแท็กซี่มีรถแท็กซี่มีรถแท็กซี่เนี่ยแล่นไปทางหน้าเกตแลนด์เนี่ยแล่นไปแล่นไปแต่ทางวัดประสาทไม่มีมาฝั่งที่หมอยืนไม่มีมาหมอก็หมอก็ยืนรออยู่นั่นแหละก็มีรถสีน้ำเงินคันหนึ่งผ่านไปฝั่งนู้นนะฝั่งฝั่งเกตแลนด์อ่ะผ่านไป หมอก็ยืนรอเมื่อไหร่มันจะมาสักทีมันก็สี่โมงเย็นได้แล้วมั้ง รอรอไปรอมา ก็มีแท็กซี่คันหนึ่งอ่ะสีน้ำเงินที่แล่นไปเมื่อกี้เนี่ยที่ฝั่งนู้นอ่ะมันแล่นกลับมามาจอดตุ๊บตรงหมอเลย แล้วก็ หมอก็นิ่งอ่ะเราไม่เรียกนะแต่ก็ก็ก็มองมองอยู่เขาก็ไขกุญแจไขกุญแจไอ้ไข กระจกลงมาว่าขึ้นมาสิครับอ่าแปลว่าเขาเขามารับเรานะก็ขึ้น แม้ไม่ทันปิดประตูเลยเขาถามหมอว่า ไปรักษาใครมาหรือปู่หมอก็นิ่งเพราะว่าหมอไม่ได้พูดเลยเขานี่เขาก็ถามซ้ำอีกปู่ครับผมถามปู่ครับว่าปู่ไปรักษาใครมาครับ หมอก็เลยถามว่าคุณพูดกับใครคุณพูดกับใครเขาบอกพูดกับปู่นั่นแหละครับอ่ารถมันก็แล่นแล้วนะเพราะคันหลังมันก็มาติดแล้วใช่ไหม แล่นไปเขาก็บอกว่า ผมขอขอโทษนะครับ อ่าผมผมผมเห็นปู่นะเห็นปู่อยู่อยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่ร่างอ่ะ และและไม่ได้องค์เดียวนะคะผมเห็นพระนางเรือร่มด้วยหมอก็นิ่งหมอก็ไม่ตอบแล้ว แล้วก็บอกแล้วมีอีกอย่างนึงคือกุมารอยู่ตรงหน้าผากหมอบางครั้งหมอจะเป็นเหมือนเด็กเล็กๆขี้เล่นน่ะนะคะแล้วบางทีก็งองแง อ่ะและและดวงหมอนะจะมีคนมาชอบเยอะแยะเลย แต่ว่าจะมีเป็นเป็นเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยหมอก็ไม่ตอบ พอแล่นไปเลยจะเข้าพระรามห้าหมอเขาก็บอกว่าหมอครับผมอยากสมัครเป็นลูกศิษย์ ได้ไหมครับก็เลยบอกว่าได้คุณก็ไปท่องอิติปิโสถอยหลังมาแล้วกันแล้วค่อยมาคุยกันเขาท่องให้ฟังเดี๋ยวนั้นน่ะ <laughs> แต่มันก็ไม่ถูกต้องอะคือเขารีบไงคะเพราะว่ารถมันก็ติดใช่มากใช่ไหมตรงพระรามห้าติดมากก็แล่นแล่นไปแล่นไปก็เราหมอก็นึกในใจว่าเออดีแล้วเจอคนเจอคนที่ว่าเหมือนเหมือนตามองเห็น ตาทิพย์อะไรอย่างงี้ก็ดีจะได้แลกวิชากันรถมันก็แล่นแล่นแล่นมามันก็เลี้ยวเข้าซอยบางพลัด หมอก็บอกว่าอ่าเอางี้นะเดี๋ยวเราเราเราแลกเบอร์โทรศัพท์กันไหมแล้วเดี๋ยวหมอจะมีอะไรคุยถามคุณบ้างอะไรเห็นคุณแบบเห็นเห็นอะไรที่มันคนอื่นเขาไม่เห็นน่ะพูดกันนะพอดีรถมันก็จอดตรงที่หมอจะลงไงหมอก็ลงเลยลงเสร็จหมอก็ถามเท่าไหร่มันก็ขึ้นมิเตอร์ว่าร้อยสามสิบเอ็ดหมอก็หยิบแบงค์ร้อยมาหมอก็จะเอาอีกอีกแบงค์ห้าสิบให้เขาเขาบอกผมไม่เอาแล้วครับผมไปแล้วครับปู่จ้องผมมันจะกินเลือดกินเนื้อผมไปแล้วครับเขาหมุนหมุนกลับรถไปเลยเขาไม่เอาอีกสามสิบเอ็ดบาทเขาไปเลยเออนี่ก็เป็นความแปลกอีกเรื่องหนึ่งนะคะแล้วแล้วหมอเนี่ยพศประมาณสักเออสี่สี่สิบเอ็ดพศสี่สิบเอ็ดอ่ะ หมอตกเลือดค่ะหมอมีเมนอ่ะ ปรากฏว่ามันมีเมนนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาปีนี้นะ ข้ามไปถึง ยี่สิบแปด กุมภาปีหน้า เก้าสิบ วันเต็มๆอ่ะ เจ็ด เจ็ดวันแรกนะคะ น้ำหนักหมอชั่งลดไปเจ็ด ลดไปสิบห้าโล หมอนั่งไม่ได้เลยค่ะ แบบว่าก้นอ่ะ เป็น เป็นกระดูกแข็งๆใช่ไหม พอนั่งปุ๊บมันทิ่มเจ็บมาก นั่งเก้าอี้ก็ไม่ได้นั่งอะไรก็ไม่ได้ แล้วผอมโกงโก้เลย ผอมมากเลย เลือดนะคะ แบบไหลแบบโอ้โห แบบหมอก็ใส่ผ้าอนามัยใช่ไหม เวลามีประจำเดือน พรวดเดียวผ้าอนามัยน่ะชุ่มมาแล้วก็ลงเท้าไปเลย ลงเท้าไปเลย ทำไงอ่ะ ลูกชายก็มา ก็ ก็แบบว่ามี มีคนมาที่จากราชบุรีอ่ะ ลูกชายอ่ะ กับลูกสะใภ้อ่ะมา พาหมอไป <coughs> ไปตั้งหัวเสงอ่ะ ตั้งหัวเสงธนบุรีอ่ะ ก็ไปซื้อผ้าอนามัยให้ไม่รู้กี่ กี่ กี่ห่อ อุ้ยซื้อให้เยอะแยะเลย แล้วก็มาส่ง ก็พอมาถึงบ้านปุ๊บ มันก็เพะ เพะมาห้องน้ำเนี่ยฟ้างประมาณสองเมตรได้มั้ง เพะ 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 เพะเต็มห้องน้ำเลยอ่ะ เป็นก้อนแบบ โอ้โห แบบใส่ถ้วยแล้วก็หล่นลงมาจากใส่ขันอะไรพวกเนี้ย แบบน้ำที่เราใส่ขันเต็มๆมาหล่นลงมาเป็นแข็งอ่ะ เป็นก้อนอย่างนั้นอ่ะ ก็หลานๆก็ตกใจกันใหญ่เลย โอ้โห ไปหาหมอเถอะ ยังไงก็ตัดก็ตัดนะ อย่าเอาไว้เลย อันตรายอะไรเงี้ย เราก็นิ่ง แต่แล้วหมอก็นอนไม่หลับไง พอดีน้องมันรู้ไงว่าหมอเป็นอย่างนี้ก็ให้แพมเพิร์สแม่มา แพมเพิร์สผู้ใหญ่อะ แม่ก็ตัวอ้วนใช่ไหม แพมเพิร์สอะแบบคนเอวสี่สิบอย่างเงี้ย ก็โอ้โหเอามาให้มา พืชเดียวก็เต็มแพมเพิร์สเหมือนกัน หมอก็เพลียเพลียเพลีย หมอก็ไม่ได้นอนกลางคืนอะ ก็เปิดวิทยุอะ ทรานซิสเตอร์นะ เปิดไปเปิดไปจนหมดหน้าปัดอะ ก็ไปห้าสี่ศูนย์หรือห้า ห้าศูนย์สี่หมอจำไม่ได้แล้ว ก็ประมาณตีหนึ่งกว่า หมอก็ได้ยินเสียงผู้ชายพูดอะ เรื่อง เรื่องรักษาคนที่ไม่มียานะ เป็นน้ำ อ่า หมอฟังแล้วหมอก็สนใจ แต่ก็อยู่ที่เกียรติกายใช่ไหม ที่ต้องทบอ่ะ ทบอ่ะ อยู่เกียรติกายครับ แบบอะไรไม่รู้ หมอก็ไปเลย หมอก็เอางั้นไหมคะ ใส่แพมเพิร์สแม่เสร็จหมอก็นุ่งเกง แล้วก็นุ่งเกงยีนสีดำ แล้วก็ใส่เสื้อสีดำ แล้วก็รัดเข็มขัด รัดให้แน่นเลย คือว่าถ้าออกมาก็อยู่ในแพมเพิร์สนั่นแหละ <laughs> หมอก็ <coughs> โทษค่ะ หมอก็นั่งเรือไปขึ้นเกียรติกาย หมอก็เดินเดินเดินไปอยู่ เห็นซ้ายมือ หมอก็ย่องย่องเข้ามาดู เขากำลังแบบรักษากันอยู่อะค่ะ อาจารย์เป็นผู้ชาย รูปร่างไม่ใหญ่มากค่ะ ก็ ก็แกก็ถามอะ มาทำไม แล้วก็มีให้ใส่ซองนะ มีให้ใส่ซองใส่เงินอะ ซองสีชมพูสีฟ้าสีขาวแล้วแต่ แล้วแต่ใครจะใส่เท่าไหร่อะ เชื่อไหมหมอมี มีไปแค่กี่บาทเอง เรียกว่าถ้านั่งเรือกลับนั่งรถกลับแล้วหมอก็จะมีเหลือยี่สิบบาท หมอแอบใส่ไปในใส่ไปในซองอะยี่สิบบาท หมอก็ละอายแก่ใจนะไม่รู้ทำไงทำ มันมีแค่นั้นน่ะ หมอก็ใส่ไป ใส่ไปเสร็จอาจารย์ก็ให้นั่งเก้าอี้ค่ะ ให้นั่งเก้าอี้ คนที่มานะก็นั่งสมาธิกันหมดแล้ว เพราะมันเป็นเที่ยงไง ตอนเที่ยงครึ่งนึงไงเนี่ย นั่งสมาธิหมดแต่หมอเนี่ยเข้าไปคนใหม่อะ แกก็ให้หมอนั่งเก้าอี้ค่ะ แล้วแกก็ให้หมอก้ม แกก็เอาเข่าแกยันมาที่ลิ้นปี่หมอนะ กึ่งกึ่งลิ้นปี่นะกับท้องอ่ะ แล้วก็ให้หมอก้ม แล้วก็เอาหัวหมอน่ะไปพิงตรงตรงท้องตรงแบบเหมือนท้องเหมือนหน้าอกแก แล้วแกก็เอาตุ๊กไอ้หมอนข้างเหมือนเด็กๆกันนิ่มๆอ่ะฟาดหัวหมอฟาดตรงบ่านะก็ฟาดตรงหลังฟาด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  แล้วแกก็บอกอ้าว เอาน้ำนี่ไปนะแกก็เอาน้ำแบบขวดละห้าบาทเห็นไหมขวดพลาสติกยางๆอ่ะห้าบาทให้มาสี่ขวด ไม่ต้องจ่ายตังค์แกบอกงี้อ่าเอาไปเอาไปกินนะที่นี่ไม่มียารักษามีแต่น้ำนี่แหละที่รักษาให้ ค่ะหมอก็ กลับลาแกกลับมา กลับมาหมอก็กินน้ำนี่แหละ แล้วกลางคืนก็ดักฟังแกตอนตีหนึ่งกว่านะตีหนึ่งเนี่ยฟังแกแกก็รักษาทางทางทางวิทยุอะเป่าอะไรมาเงี้ย เราก็ให้กอดน้ำไว้แล้วก็ทำใจให้สงบรับอย่างเงี้ยก็ปรากฏว่าเมนเนี่ยค่ะเมนเนี่ยมาสิบวันนะคะแล้วก็หยุดไปสิบวันแล้วก็มาสิบวันเป็นอย่างเงี้ยค่ะเท่ากับเดือนนึงมียี่สิบวันถูกไหมก็เจ็ดเดือนค่ะเจ็ดเดือนมาอย่างเงี้ยแล้วก็มาเดือนละครั้งอีกเจ็ดเดือนแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาหายจนทุกวันนี้ไม่มีเลยค่ะก็ขอบขอบพระคุณอาจารย์นะคะแล้วหมอก็ยังตามไปนั่งสมาธิกับแกที่ที่เอ่อตรงเชิง เชิงสะพานพระนั่งเกล้ามั้งคะตรงฝั่งฝั่งห้องอาหารจันเพญอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ท่านเก่งมากเลยค่ะโอ้โห ถ้าเอ่ยชื่อก็จะรู้เลยค่ะนะคะขอขอกราบเอ่ยชื่ออาจารย์หน่อยนะคะอาจารย์ไกรสรพรหมพิทักษ์ค่ะที่ที่ช่วยหมอไว้จากการตกเลือดนะคะกราบขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะตอนนี้รู้สึกว่าอาจารย์จะไปไปทำที่ อ่า ที่เมืองกาญหรือไงไม่ทราบค่ะอาจารย์มีที่อยู่ที่นั่นนะคะแล้วก็ แล้วหมอก็ไปยังไปก็ไปตรวจไปตรวจที่โรงพยาบาลนะไปตรวจโรงพยาบาลนะไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าเออนั่นแล้วจะไม่ตรวจนะไปโรงพยาบาลค่ะ โรงพยาบาลก็ตรวจโอ้โหเอาอะไรไม่รู้เครื่องมืออะไรไม่รู้เข้าไปในช่องคลอดนะตรวจว่าเออมดลูกก็ไม่โตแล้วทำไมมีเมนมากขนาดนี้เอางี้แล้วกันคืนนี้แอดมิดเขาก็ส่งหมอไปตรวจอัลตราซาวด์อ่ะเออมีแบบคึงคึงที่ท้องแล้วก็ไปขึ้นที่จอนะเขาบอกว่า มดอ่าเหมือนกับมีเนื้องอกอ่ะ คืนนี้ให้นอนค้างโรงพยาบาลแล้วพรุ่งนี้เช้าตัด ตัดเนื้อตัดเนื้อเยื่อไปตรวจหาหาอะไรมะเร็งเหรอแล้วก็อย่าเอาไว้เลย ถามว่ามีลูกกี่คนอะไรอะไรก็ไม่ต้องเอาไว้แล้วตัดทิ้งไปเลยแบบเอาไว้แล้วเป็นทุกข์อย่างเงี้ยตกเลือดอย่างเงี้ยอะไรพานจะตายหรือเป็นมะเร็งจะปวดจะเจ็บปวดหมอนิ่งอ่ะหมอนิ่งหมอไม่ตอบ หมอแล้วหมอทางโรงพยาบาลก็ถามว่าคุณตกลงใจว่าไงบอกขอกลับไป ปรึกษาครอบครอบครัวก่อนค่ะ แล้วหมอก็กลับ <laughs> หมอไม่ไปหรอกค่ะแล้วหมอก็หายมานะคะก็มาจากผลบุญของอาจารย์แบบช่วยหมอน่ะอืมหมอมีบุญนะเจออาจารย์นะกราบขอบพระคุณมากนะคะแล้วแล้วหมอจะเล่าให้ฟังว่าหมอเนี่ยถนนมันแบบฝนตกใช่ไหมแล้วมันเป็นลูกรังใช่ไหมคะเวลาลูกรังเขามาเทเนี่ยฝนตกเนี่ย ไอ้พวกอะไรอ่ะปูนเปินมันก็ไหลลงข้างทางมันจะเหลือแต่หินใช่ไหมคะตรงกลางก็เป็นร่องอะร่องน้ำฝนตกก็จะเป็นแอ่งหมอนี่ชอบนุ่งกางเกงขามากเลยหมอก็นุ่งกางเกงขาออกไปจะไปจะไปขึ้นรถ ก็เห็นน้ำเป็นแอ่งตรงกลางหมอก็เดินริมริมเดินริมริมหมอก็ตวัดเอาเท้าเนี่ย ตวัดตวัดพระย่ามาเพื่อที่หมอจะย่ำหญ้าไงไม่ให้เปียกไม่ให้เปียกกางเกงอ่ะ เชื่อไหมคะพอจะถึงปากซอยเนี่ย มันเหมือนมีไฟอ่ะฟุบฟุบฟุบเหมือนไหม้ฟางอ่ะขึ้นมาที่ที่ร้อยหวายหมอนะขึ้นมาถึงน่องน่องเล็กอ่ะขึ้นแบบเร็วมากเลยหมออุทานมาเลยอาจารย์ช่วยด้วยอุ้ยหายไปหายไปเดี๋ยวนั้นนะคะหมอร้องมาได้ยังไงหมอไม่ทราบนะโอ้แปลกมากเลยอ่ะ แล้วแล้วนี่หมอ หมอหมอก็มีเรื่องจะเล่าอีกเรื่องนะคะเรื่องน้ำ <coughs> เรื่องน้ำค่ะมีคนเล่าว่าเขาน่ะเป็นคนอยู่อยุธยา อยู่บ้านแพนน่ะแต่ไม่กล้าอาบน้ำตั้งแต่ตั้งแต่เล็กไม่กล้าลงน้ำอ่ะอาบต้องตักตักตักใส่ขันว่าอาบอย่างเงี้ยแม้แต่บ้างไปทะเลก็ไม่ยอมลงทะเลเหมือนกันคือกลัวน้ำอ่ะก็ถามว่าทำไมพี่ถึงกลัวน้ำก็บอกว่าก่อนนี้อยู่สามเสน ชาวบ้านแถวนั้นน่ะต้องไปอาบน้ำที่ท่าน้ำสามเสนตอนเย็นๆเนี่ยทุกคนน่ะก็ไปกันเงี้ยก็จะเยอะมากเลยก็มีอยู่วันหนึ่งอ่ะเขาก็นั่งรอจะอาบเพราะคนมันเยอะไงก็มีคุณยายคนหนึ่งอ่ะพาหลานชายอ่ะไปอาบถูสบู่เท้าอะไรเสร็จก็ก็อาบเสร็จก็จูงหลานขึ้นปรากฏว่าหลานกำลังเดินอ่ะมีมือจากน้ำอ่ะขึ้นมาดึงอ่ะดึงดึงขาหลานอ่ะยายก็ไม่ยอมก็ดึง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 ตัวหลานไปดึงไปก็เหมือนกับว่าไอ้ผีมันก็ดึงขาข้างนึงคุณยายก็ดึงอีกข้างนึงดึงตัวไปชาวบ้านก็มาช่วยกันดึงเด็กคนนี้ขึ้นอ่ะ ทุกวันนี้นะคะจนกระทั่งดึงจนกระทั่ง เด็กคนนี้พ้นจากมือผีอ่ะขึ้นมาเลยค่ะ ก็ ทุกวันนี้ หมายถึงตอนที่หมอเล่าตอนนี้ไม่รู้ท่านเสียไปยังนะคนที่กล่าวถึงเนี่ยแต่ว่าตอนที่เขาเล่านะ ผู้ชายคนนั้นน่ะอายุตั้งห้าหกสิบแล้วอะยังมีชีวิตอยู่และขาลีบข้างนึงขาเสียอีกข้างที่ผีมันดึงอะค่ะ เรื่องเรื่องผีน้ำเนี่ยหมอไม่รู้พูดยังไงนะมีเด็กคนนึงอะเขาเล่นสงกรานต์ใช่ไหมคะแล้วเขาดมกาวไงแล้วเขาก็มีคนเห็นว่าเขาน่ะลงไปที่ใต้แบบเป็นข้างล่างเดินได้เงี้ย แล้วก็หายไปจนเย็นเนี่ยชาวบ้านเด็กๆเขาก็กลับบ้านหมดแต่เด็กคนนี้ไม่กลับ เด็กคนนี้ไม่กลับพ่อแม่ก็ตามหายายเยอะก็ตามหากันหมด ไม่เจอไปเจออีกทีนู่นนะคะอยู่ขึ้นอยู่ดาวคะนองอ่ะก็ก็ร้องไห้เสียใจกันใหญ่เลยก็มีคนไปถ่ายรูปใช่ไหม ตำรวจก็ไปทำอะไรอะไรเงี้ย ก็มีคนไปถ่ายรูปก็มีสองคนแฟนกันอ่ะขึ้นเป็นก็ขึ้นไปบนหัวบนเรือเรือใหญ่อ่ะเรือสินค้าแล้วคนที่อยู่ข้างล่างคนที่อยู่ที่ที่ฝั่งอ่ะก็ถ่ายรูปไงมันก็ไม่ห่างจากฝั่งเท่าไหร่หรอกแค่เชือกเชือกเชือกผูกมันก็นิดนึงห่างนิดนึงก็ถ่ายเสร็จแล้วโอ้โห พอไปล้างมานะคะวิ่งกระเจิงเลยให้คนนู้นคนนี้ดูปรากฏว่ารูปที่ถ่ายเนี่ยมันก็ชัดเจนใช่ไหม แล้วมันมีมือยาวๆนะคะยาวแบบไม้ลวกเลยอ่ะยื่นยื่นขึ้นมาหมายจะจับสองคนที่อยู่หัวเรือค่ะล้างล้างล้างรูปมาแล้วนะมีมีมือยาวอ่ะจากน้ำอ่ะน้ำมันใสไงมือนี่ขาวจั๊วเลยยาวเป็นประมาณสี่ห้าเมตรน่ะขึ้นมาเพื่อที่จะจับ จับสองคนที่อยู่ข้างบนเรือเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยนะเออมันไม่น่าเชื่อว่าเรื่องแปลกๆนี้จะมีขึ้นมานะคะแล้วก็หมอก็จะมี มีเรื่องอ่า อยากจะ อยากจะบอกตรงนี้ว่าหมอหมอหมอคิดถึงเพื่อนคนหนึ่งนะ คือตอนหมอเด็กๆที่อยู่โป๊ฝรั่งอะหมอจะมีเพื่อน บ้านบ้านเขาเรียกบ้านมอลอนะ เขาก็จากกันไปตั้งแต่ป สี่เทอมแรกเอ้ยเทอมหลังอะเพราะว่าบ้านหมอต้องย้ายไปใช่ไหมเพราะว่าเจ้าของเขาขายไง หมอคิดถึงเขามากเลยตอนตอนที่หมอแบบ นั่งเรือมากับแม่จะข้ามฝั่งไปไปท่าพระอาทิตย์อ่ะเขาก็โบกมือที่ที่นั่นอ่ะที่บ้านเขาอ่ะหมอก็ไม่กล้าโบกหมอกลัวแม่ว่าเป็นผู้หญิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหมอก็ไม่กล้าโบก แต่หมอคิดถึงเขามาก ก็ไม่รู้ว่า ตอนนี้ก็เป็นยังไงนะคะเขาเคยพาหมอเนี่ย มุดสังกะสีไงเขามุดมาหาหมอที่บ้านนี่พ่อเขาก็ไต่ถามว่าเป็นลูกใครเขาก็บอกว่าเป็นลูกหม่อมราชวงศ์ข้างๆบ้านพ่อก็ไม่ว่าอะไรเขาก็เหมือนกับว่า เด็กมันเล่นกันนะนะบางทีเขาก็แล้วเจ้าคุณปู่อ่ะก็ให้ให้ให้เขามาพาหมอไปหาหาท่านที่บ้านอ่ะอ่า เขาเรียกบ้านบ้านมอลอนะ ไปพอไปปุ๊บ เจ้าคุณปู่นั่งเก้าอี้โยกอ่ะ <laughs> เหมือนในเรื่องห้องหุ่นเลยนั่งเก้าอี้โยกก็เพ่งมองหมอหมอก็กลัวกลัวแล้วหมอนุ่งผ้าถุงสีดำใส่เสื้อคอกระเช้าสีขาวนะเหมือนเด็กหญิงแจ๋วในหนังสือหนูจ๋าเลยไปแล้วมันมีหมาหมาอะไรพันธุ์นี้กระเชียนเหรอหมาฝรั่งอ่ะมันก็คอยจ้องหมอไงมันก็มาเงี้ยหมอรอมารอดูด้วยเขาก็อ้อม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 หมอก็อ้อมรอบตัวมารอเลยกลัวหมา เขาก็ดูหมาให้เจ้าคุณปู่บอกไม่กัดหรอกไม่กัดหรอกไม่ต้องกลัวอีหนูที่ไหนได้มันกระชากทีเดียวมันกัดเออผ้าถุงหมอขาดแฟกหมอก็อายไงไม่รู้จะเอาผ้าถุงที่มันขาดไว้ตรงไหนเจ้าคุณปู่ก็ขำหมอใหญ่เลย <laughs> แล้วหมอเราก็พาหมอเดินดูบ้านเขาว่าอันนี้อันนี้ของเด็กหม่อมอาเนี่ยอะไรๆเขาก็พูดเล่าไปอ่ะ บ้านเขานะกว้างกว้างแล้วก็มีบ้านหลายหลังมากเลยแล้วก็มาส่งหมอทางทางสังกะสีที่เราแหวกแหวกกันออกไปอ่ะแล้วก็เล่นน้ำกันทุกวันเล่นจนกระทั่งคืนตั้งแต่น้ำยังไม่ขึ้นอ่ะถอดผ้าถุงไว้บนหัวกันหัวหัวหัวกระพานแล้วก็ลงไปเล่นจนขึ้นมาน้ำขึ้นอ่ะพัดผ้าถุงหายอ่ะแต่ว่าก็อยู่ใน ความดูแลของผู้ใหญ่อ่ะหมอก็คิดถึงเขามากเลยเธออยู่ที่ไหนดาไม่รู้นะตอนนี้เธออยู่ที่ไหนแต่ถ้ามีใครรู้จัก นะ ช่วยช่วยบอกเขาทีหมอดาอะไรยังคิดถึงอยู่นะถ้าถ้ายังไม่ <laughs> ไม่ไม่เท่งถึง <laughs> ไม่ตายไปจากโลกนี้นะเธอช่วยติดต่อมาหาเราหน่อยนะเราคิดถึงเธอมากเลยเพื่อน เออก็คือ เขาก็คือหม่อมหลวงเพชรรัตน์ศรีธวัฒน์นะคะถ้าใครรู้จักเขาช่วยบอกทีว่าหมอดาเนี่ยลัดดาวรรณ ศิริเทศที่ที่ที่บ้านอยู่ใกล้กันนะคิดถึงนะยังไงให้ติดต่อมาแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเพื่อนทางไลน์นะคะคือเขาเขาชื่อว่า เออเขาใช้ในไลน์ว่าทองดวงดาวอ่ะอันนี้หมอเนี่ยใช้โทรศัพท์มาแล้วหมอไปปลดล็อกไงมันก็เลยหายไปเลยไลน์น่ะคือไม่ได้จดไว้อ่ะ <laughs> นะคะก็ก็ ก็บอกว่าคิดถึงนะคะนะคะยังไงก็ไลน์มาใหม่นะคะเบอร์เบอร์หมอก็ให้ไว้ในนี้แล้ว และ หมอก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะนะคะกราบสวัสดีค่ะ